QR Code ที่เราสแกนกันแทบจะทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่จ่ายเงินซื้อของไปจนถึงดูเมนูอาหาร เคยเอะใจกันบ้างไหมครับว่า เฮ้ย ไอความสะดวกสบายที่เราใช้กันอยู่เนี่ย เบื้องหลังมันอาจจะมีอะไรอันตรายซ่อนอยู่ก็ได้ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันถึงภัยร้ายที่เรียกว่า Quishing กัน บอกเลยว่าครบทุกมุม ตั้งแต่ความหมายของมัน กลโกงที่พวกมิจฉาชีพชอบใช้ ไปจนถึงวิธีป้องกันตัวเองแบบง่าย ๆ เลย เพื่อให้การสแกนครั้งต่อไปของเราทุกคนเนี่ยปลอดภัยหายห่วงครับ คือลองนึกภาพตามนะครับ วันวันหนึ่งเนี่ยเราสแกนจ่ายเงินที่ร้านสะดวกซื้อ สแกนเพื่อต่อ Wi-Fi ฟรี สแกนรับส่วนลด หรือแม้แต่สแกนเข้างานอีเวนต์ต่างๆ คือมันกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราไปแล้วจริง ๆ จนเราอาจจะไม่ได้ทันระวังตัวเลยด้วยซ้ำ แล้วไอ้ความคุ้นชินแบบนี้เนี่ยแหละครับ ที่มันเป็นจุดอ่อน เป็นช่องโหว่ชั้นดี ให้มิจฉาชีพใช้โจมตีเราได้ง่ายขึ้น และนี่คือตัวเลขที่ยืนยันเลยครับว่ามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอีกต่อไปแล้วนะ ข้อมูลจากปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์หลอกลวงผ่าน QR Code หรือที่เรียกว่า Quishing เนี่ยนะครับพุ่งสูงขึ้นถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ทั่วโลก โอ้โห ตัวเลขนี้มันบอกเราชัดเลยนะว่านี่ไม่ใช่ภัยไกลตัวอีกแล้ว แต่มันคือเรื่องที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรานี่แหละครับ
อ่ะ หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นกับคำว่า Quishing นะครับ จริงๆ มันก็มาง่ายๆ เลย คือเอาคำว่า QR Code มารวมกับคำว่า phishing ที่แปลว่าการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นการที่มิจฉาชีพเนี่ยสร้าง QR Code ปลอมๆ ขึ้นมาอันหนึ่งเพื่อหลอกให้เราสแกน แล้วมันก็จะพาเราไปที่เว็บอันตราย เพื่ออะไรนั่นแหละครับ ก็เพื่อขโมยข้อมูลส่วนตัว รหัสผ่าน ข้อมูลบัตรเครดิต หรือหนักกว่านั้นก็คือติดตั้งโปรแกรมร้ายๆลงในมือถือเราเลย
แล้วไอ้กลโกงของมันเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงกันนะ พวกมิจฉาชีพเปลี่ยนไอ้เจ้าสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นกับดักสุดอันตรายได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของจริงกันเลยดีกว่าครับ นี่เป็นเคสคลาสสิกที่เกิดขึ้นบ่อยมากเลยนะครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ มิจฉาชีพจะโทรมาหาเรา อ้างตัวว่าเป็นร้านค้าที่เราเพิ่งไปซื้อของมา แล้วก็บอกว่า อุ๊ย สินค้าที่คุณลูกค้าซื้อไปมีปัญหานะคะ เดี๋ยวทางเราจะคืนเงินให้เต็มจำนวนเลย ฟังดูดีใช่ไหมล่ะ เหมือนจะได้เงินคืนฟรีๆ ใครล่ะจะไม่อยากได้ แต่ตรงนี้แหละครับ คือกับดัก เพราะ QR Code ที่เขาส่งมาให้เราสแกนเพื่อรับเงินเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือ QR Code สำหรับการโอนเงินออกจากบัญชีของเรา ยังไปยังบัญชีม้าในต่างประเทศ ซึ่งบอกเลยว่าโอกาสได้เงินคืนเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยครับ
และเหตุผลที่มันอันตรายมาก ๆ ก็อย่างที่ผู้เชี่ยวชาญ คุณโอลิเวอร์ บักสตันเขาบอกเอาไว้เลยครับว่า Quishing เนี่ยมันตรวจจับได้ยากเป็นพิเศษเลยนะ เพราะว่าตัว QR Code มันซ่อน URL ปลายทางเอาไว้ พูดง่าย ๆ ก็คือ QR Code ของจริงกับของปลอมเนี่ยหน้าตามันเหมือนกันเป๊ะ ๆ เลยครับ แยกด้วยตาเปล่าไม่ออกเลยแม้แต่นิดเดียว
เอาละครับ พอเรารู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของมันแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือการสร้างเกราะป้องกันให้ตัวเองครับ ซึ่งเราเริ่มได้ง่าย ๆ เลยนะ ก่อนที่เราจะยกมือถือขึ้นมาสแกนด้วยซ้ำไป ก่อนจะรีบยกมือถือขึ้นมาสแกนปุ๊บเนี่ย ลองใช้สายตาเราเนี่ยแหละครับ เป็นนักสืบดูก่อนสักแป๊บหนึ่ง สังเกตดูซิว่ามันมีอะไรแปลกๆไหม มีสติกเกอร์แปะทับ QR Code ของเก่าอยู่หรือเปล่า ขอบสติกเกอร์มันดูพะเยอะเพเยอเหมือนเพิ่งมีคนมาแอบแปะไหม หรือตัวโค้ดมันดูเบลอๆ ภาพแตกๆ คุณภาพการพิมพ์ไม่ดี หรือไม่มีโลโก้ทางการของร้านอยู่เลย ถ้าเจออะไรแบบนี้ในที่ที่ไม่น่าจะเจอเนี่ยนะ ให้สงสัยไว้ก่อนเลยครับ อ่ะ ดูตารางนี้เทียบกันเห็นภาพชัดๆ ไปเลยครับ เหมือนเป็น checklist ง่ายๆ ให้เราจำไว้ในหัวเลย ของจริงเนี่ยมันจะดูโปร ดูเป็นมืออาชีพอยู่ในตำแหน่งที่ควรอยู่ คมชัด มีแบรนด์ชัดเจน ส่วนของปลอม ส่วนใหญ่มันจะมาแบบลวกๆ เป็นสติกเกอร์แปะทับบ้าง คุณภาพการพิมพ์ต่ำๆบ้าง ดูแล้วไม่น่าไว้ใจเลยครับ โอเค เราผ่านด่านแรกคือการเช็คด้วยสายตาไปแล้ว ทีนี้คือด่านที่ สอง ด่านดิจิตอล ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นวินาทีชี้เป็นชี้ตายเลยครับว่าเราจะรอดหรือจะร่วง นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ เป็นคาถาป้องกันตัวที่ต้องท่องไว้ให้ขึ้นใจเลยนะ หยุดแล้วก็เช็คก่อนกด คือทุกวันนี้เวลาเราเอากล้องมือถือไปส่องที่ QR Code เนี่ย มันจะมีตัวอย่างลิงก์ปลายทางเด้งขึ้นมาให้เราดูบนจอก่อน อย่าเพิ่งรีบจิ้มเข้าไปครับ หยุดอ่านมันสัก สาม วินาที เชื่อเถอะครับว่าพฤติกรรมง่ายๆ แค่นี้แหละ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดแล้ว แล้วไอตอนที่เราเช็คเนี่ยต้องดูอะไรบ้าง จุดสังเกตง่ายๆเลยครับ หนึ่ง. ชื่อเว็บมันสะกดแปลกๆ เพี้ยนๆไปนิดนึงไหม สอง. ลิงก์มันขึ้นต้นด้วย HTTP ธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีตัว S ต่อท้ายหรือเปล่า เพราะถ้ามี S เนี่ยมันคือ HTTPS ที่แปลว่าปลอดภัยกว่า สาม. เป็นพวกลิงก์ย่อสั้นๆ ที่เรามองไม่เห็นเลยว่าปลายทางจริงๆ มันคือที่ไหน ถ้าเจออะไรพวกนี้นะครับ คือสัญญาณเตือนสีแดงดังลั่นเลย ดูตัวอย่างนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ มิจฉาชีพจงใจใช้การสะกดผิดที่เนียนมากๆ อย่างคำว่า Amazon แค่สลับตัว M เป็น R กับ N กลายเป็น Amazon เนี่ยไหมล่ะครับ หรือเว็บธนาคารที่เอาคำว่า payment มาต่อท้ายให้ดูเหมือนเป็นเว็บจ่ายเงินจริง ๆ ถ้าเราใจร้อนไม่อ่านไม่สังเกตนะ มีสิทธิ์กดเข้าไปง่าย ๆ เลยครับ และนี่คือกฎเหล็กข้อสุดท้ายที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ การสแกน QR Code ทั่ว ๆ ไปเนี่ยไม่ว่าจะดูเมนู จ่ายเงินหรือรับส่วนลด มันจะต้องไม่พาเราไปที่หน้าเว็บที่มาขอข้อมูลส่วนตัวลึกๆ เด็ดขาด อย่างเช่น รหัสผ่าน เลขบัตรประชาชน หรือข้อมูลบัตรเครดิตทั้งหมด ถ้าเจอแบบนี้เมื่อไหร่ ปิดทิ้งทันทีเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรต่อทั้งนั้น แน่นอนครับว่าเราก็ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น แต่ถ้าถ้ามันเกิดพลาดไปแล้วจริง ๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องตั้งสติครับ แล้วทำตามแผนฉุกเฉินพวกนี้ให้เร็วที่สุด ครบถ้วนที่สุด เพื่อจำกัดความเสียหายให้ได้มากที่สุดครับ
พอรู้ตัวว่าโดนหลอกปุ๊บนะให้ทำห้าขั้นตอนนี้ทันทีเลยครับ หนึ่ง. รีบเปลี่ยนรหัสผ่านทุกบัญชีที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะแอปธนาคารกับอีเมล สอง. อายัดบัตรเดบิต บัตรเครดิตทันทีเลยครับ จะผ่านแอป หรือโทรเข้า call center ก็ได้ สาม. โทรแจ้งสายด่วนภัยทางการเงินของธนาคาร ซึ่งส่วนใหญ่จะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่. รวบรวมหลักฐานทุกอย่างที่มีทั้ง screenshot ทั้งสลิปการโอน และ ห้า. รีบไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ เพื่อเอาใบแจ้งความไปยื่นกับธนาคารครับ ย้ำอีกทีว่าทุกวินาทีมีค่ามากๆ สุดท้ายนี้สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือเทคโนโลยีเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ชีวิตเราง่ายขึ้นก็จริงครับ แต่ความสะดวกสบายนั้นน่ะมันไม่ควรจะต้องแลกมาด้วยความปลอดภัยนะ การสร้างนิสัยหยุดคิดสักนิดก่อนสแกน อาจจะดูเหมือนเสียเวลาเพิ่มแค่ สามถึงสี่ วินาที แต่มันอาจจะช่วยรักษาเงินในบัญชีทั้งหมดของเราไว้ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนได้เอาไปปรับใช้กันก็คือ ในการสแกน QR Code ครั้งต่อไป จะตั้งใจสังเกตอะไรเป็นอย่างแรกกันครับ